สุดยอดมากๆเลยอ่ะ
ลูกชิ้น
อร่อยจริงๆนะคะเพื่อนๆมาชิมได้นะคะทุกคน
สุดยอดมากเลย
เปิดที่ร้านแถวเสาสูงนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวจ้าเพื่อนๆรอบบ่ายรอบบ่าย หลานสาวเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะ
มาจ้าเพื่อน
อยากจะไปอุดหนุนมากแต่
ๆก๋วยนะคะ
น้ำ
ต้องไปฝากท้องประจำแล้วนะ <laughs> นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะ หิวเมื่อกินก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ อร่อยมากๆเลยจ้าเพื่อนๆนะคะ
อร่อยมาก
ไม่มีแล้วจ้าถ้วยละยี่สิบนะคะ โอเคเลยเปิดช่วงที่ว่าเปิดหลายวันแล้วยายหมีไม่ได้ไปชิมนะคะ
สารพัดเลย
พอดีฝากเพื่อนนะคะ
เขา
เดี๋ยวจะต้องไปด้วยตัวเองแล้วนะคะ เนี่ย
ล้วนๆเลย
อร่อยมากนะคะ อร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ สุดยอดเลย ขอบคุณมากสำหรับคนที่เอามาฝากนะคะ <laughs> ไหลก็แวะไปเลยนะคะ เสาสูงนะคะ เพื่อนๆเนาะ
กำไรเท่าไหร่แค่นั้น
อ่า บ้านยายหมีเองนะคะ เพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากๆจ้านะคะ ที่รับชม
จะอร่อย
<laughs> อร่อยมาก อร่อยมากนะคะ บ๊ายบายจ้าสำหรับคลิปนี้นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ เตี๋ยวจะรอบบ่าย มีที่ไหนถ้วยละยี่สิบจ้า โอ้ย เพื่อนๆจ๋าดูหลังพอดีพอดีเลยนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ น้ำซุปเขาสุดยอดเลย สุดยอดมากเลยค่ะ
อ่าหมูชิ้นด้วยนะคะ
อร่อยค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้
จะอร่อย
อร่อยมาก อร่อยมากนะคะ บ๊ายบายจ้ะสำหรับคลิปนี้นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ
ขอบคุณมากสำหรับคนที่เอามาฝากนะคะ อ่า น่ารักมากเลย พอดีเพื่อนก็จะไปเก็บเห็ดเขามาชวนนะคะ เพื่อนๆคนที่เอาก๋วยเตี๋ยวมาฝาก
จะอร่อย
อร่อยมาก อร่อยมากนะคะ บ๊ายบายจ้ะสำหรับคลิปนี้นะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
นี่ค่ะ
ดูเครื่องปรุง
ถ้วยละ
ดูน้ำซุป
นะคะ
สุดยอดมากเลยอะ
ที่ไหนจ๊ะ
อร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆ เห็นว่าเปิดดูเครื่องปรุง
ถ้วยละ
ดูน้ำซุป
นะคะ
สุดยอดมากเลยอะ
ที่ไหนจ๊ะ
อร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆ เห็นว่าเปิด สุดยอดมากๆเลยอะ
ลูกชิ้น
อร่อยจริงๆนะคะเพื่อนๆ มาชิมได้นะคะทุกคน
สุดยอดมากเลย
เปิดที่ร้านแถวเสาสูงนะคะ น้ำซุปชิมแต่น้ำซุปก็พอแล้วนะคะ ชิม
ไม่ปรุง
เครื่องปรุงนิดหน่อยก็พอนะคะ
น้ำ
ต้องไปฝากท้องประจำแล้วนะ <laughs> นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะ หิวเมื่อเพื่อนๆเนาะ
หลานสาว
หลานสาวนะคะ หลานสาวนะคะ
เป็นลูกค้าประจำละ
ดูเครื่องปรุง
ถ้วยละ
ดูน้ำซุป
นะคะ
สุดยอดมากเลยอะ
ที่ไหนจ๊ะ
อร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆ
เออ
เห็นว่าเปิดอร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ สุดยอดเลย ขอบคุณมากสำหรับคนที่เอามาฝากนะคะ <laughs> นะคะ ที่สะใภ้ค่ะ จะไปเก็บเห็ดแล้วไม่บอกจ้าอยากไปอยู่นะคะ แต่ทำงานอยู่นะคะ ติดทำงาน พอดีใจก็แวะไปเลยนะคะ เสาสูงนะคะ เพื่อนๆเนาะ
กำไรเท่าไหร่แค่นั้น
อ่า บ้านยายหมีเองนะคะ เพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากๆจ้านะคะ ที่รับชมขอบคุณมากสำหรับคนที่เอามาฝากนะคะ อ่าน่ารักมากเลย พอดีเพื่อนก็จะไปเก็บเห็ดเขามาชวนนะคะ เพื่อนๆคนที่เอาก๋วยเตี๋ยวมาฝากนะคะ <laughs> ที่สะใภ้ค่ะ จะไปเก็บเห็ดแล้วไม่บอกจ้าอยากไปอยู่นะคะ แต่ทำงานอยู่นะคะ ติดทำงาน พอดีนะคะ ต้องไปฝากท้องประจำแล้วนะ <laughs> นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะ หิวเมื่อน้ำซุปชิมแต่น้ำซุปก็พอแล้วนะคะ ชิม
ไม่ปรุง
เครื่องปรุงนิดหน่อยก็พอนะขอบคุณมากสำหรับคนที่เอามาฝากนะคะ อ่าน่ารักมากเลย พอดีเพื่อนก็จะไปเก็บเห็ดเขามาชวนนะคะ เพื่อนๆคนที่เอาก๋วยเตี๋ยวมาฝากกินก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ อร่อยมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆนะคะ
อร่อยมาก
ไม่มีแล้วจ้ะถ้วยละยี่สิบนะคะ โอเคเลยเปิดช่วงที่ว่ากับ คลิปนี้นะคะเพื่อนๆนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูจ้ะก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ
ไปถ่ายร้าน
อร่อยมากลูกชิ้นเขาก็อร่อยเด้งดีมากเลยนะคะ สุดยอดมากเลยค่ะ
อ่าหมูชิ้นด้วยนะคะ
อร่อยค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้ สุดยอดมากเลยค่ะ
อ่าหมูชิ้นด้วยนะคะ
อร่อยค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากสำหรับคลิปนี้กำลังพอดีพอดีเลยนะคะ อร่อยจริงๆค่ะน้ำซุปเขาสุดยอดเลย
ก๋วยเตี๋ยวจ้าเพื่อนๆรอบบ่ายรอบบ่าย หลานสาวเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะ
มาจ้าเพื่อนๆ
อยากจะไปอุดหนุนมากแต่
ก๋วยทำต้องใส่อะไรเยอะเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ
บางคนเขาก็ชอบ
เพื่อนๆจ๋า
เพื่อนเนาะ
ยายหมีไม่ชอบปรุงด้วยนะคะ น้ำซุปนัวก็โอเคแล้วนะคะ
เลยอ่ะน้ำซุป
ขอบคุณมากสำหรับคนที่เอามาฝากนะคะ อ่าน่ารักมากเลย พอดีเพื่อนก็จะไปเก็บเห็ดเขามาชวนนะคะ เพื่อนๆคนที่เอาก๋วยเตี๋ยวมาฝาก สุดยอดมากๆเลยก๋วยเตี๋ยวนะคะถ้วยละยี่สิบค่ะเพื่อนๆยุคนี้สมัยนี้มีหรือเปล่าจ้า
ขาย พี่น้องจ๋า
สุดยอดนะเพื่อนๆเนาะ
หลานสาว
หลานสาวนะคะ หลานสาวนะคะ
เป็นลูกค้าประจำละ
น้ำซุปชิมแต่น้ำซุปก็พอแล้วนะคะ ชิม
ไม่ปรุง
เครื่องปรุงนิดหน่อยก็พอนะคะ
น้ำ
ต้องไปฝากท้องประจำแล้วนะ <laughs> <laughs> นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะ
นะคะ
หิวเมื่อดูเครื่องปรุง
นะคะถ้วยละยี่สิบบาทนะคะ
ดูน้ำซุป สุดยอดมากเลยอะ
ที่ไหนจ๊ะ
อร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆ
เออ
เห็นว่าเปิดสุดยอดมากๆเลยก๋วยเตี๋ยวนะคะถ้วยละยี่สิบค่ะเพื่อนๆยุคนี้สมัยนี้มีหรือเปล่าจ้า
ขายดีจ้า พี่น้องจ้า
สุดยอด
ก๋วยเตี๋ยวจ้าเพื่อนๆรอบบ่ายรอบบ่าย หลานสาวเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะ
มาจ้าเพื่อนๆ
อยากจะไปอุดหนุนมากแต่
ก๋วยเตี๋ยวลังพอดีพอดีเลยนะคะ อร่อยจริงๆค่ะน้ำซุปเขาสุดยอดเลยนะคะ ต้องไปฝากท้องประจำแล้วนะ
น้ำซุปมาก
<laughs> นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะ
นะคะ
หิวเมื่อขอบคุณมากสำหรับคนที่เอามาฝากนะคะ อ่าน่ารักมากเลย พอดีเพื่อนก็จะไปเก็บเห็ดเขามาชวนนะคะ เพื่อนๆคนที่เอาก๋วยเตี๋ยวมาฝากดูเครื่องปรุง
นะคะถ้วยละยี่สิบบาทนะคะ
ดูน้ำซุป สุดยอดมากเลยอะ
ที่ไหนจ๊ะ
อร่อยจริงๆค่ะเพื่อนๆ
เออ
เห็นว่าเปิดเพื่อนๆเนาะ
หลานสาว
หลานสาวนะคะ หลานสาวนะคะ
เป็นลูกค้าประจำละ
คลิปนี้นะคะเพื่อนๆนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูจ้ะก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ
ไปถ่ายร้าน
อร่อยมากลูกชิ้นเขาก็อร่อยเด้งดีมากเลยนะคะกำลังพอดีพอดีเลยนะคะ อร่อยจริงๆค่ะน้ำซุปเขาสุดยอดเลยนะคะ
น้ำ
ต้องไปฝากท้องประจำแล้วนะ
มาก
<laughs> นะคะเพื่อนๆขอบคุณมากๆเลยนะคะ ทุกคนนะคะ
นะคะ
หิวเมื่อเตี๋ยวจะรอบบ่าย
นะคะ
มีที่ไหนถ้วยละยี่สิบจ้า โอ้ยเพื่อนๆจ๋าดูนะคะก็จะไปถ่ายทำที่ร้านให้เลยนะคะ
นะคะ
มีโอกาสนะคะ จะไปถ่ายทำที่ร้านให้ดูนะคะ เพื่อนๆเนาะ
สุดยอดจริงๆเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปนั่งทานเอง
คลิปนี้นะคะเพื่อนๆนะคะก๋วยเตี๋ยวหมูจ้ะก๋วยเตี๋ยวหมูนะคะ
ไปถ่ายร้าน
อร่อยมากลูกชิ้นเขาก็อร่อยเด้งดีมากเลยนะคะ
ก๋วยเตี๋ยวจ้าเพื่อนๆรอบบ่ายรอบบ่าย หลานสาวเปิดร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะ
มาจ้าเพื่อนๆ
อยากจะไปอุดหนุนมากแต่
ก๋วยทำต้องใส่อะไรเยอะเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ
บางคนเขาก็ชอบเนาะเพื่อนเนาะ
เพื่อนๆจ๋า ยายหมีไม่ชอบปรุงด้วยนะคะ น้ำซุปนัวก็โอเคแล้วนะคะ
มากเลยอ่ะน้ำซุป
นี่นะคะ นะคะบ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวมีโอกาสอร่อยค่ะ อร่อยมากๆเลยนะคะ สุดยอดเลย ขอบคุณมากสำหรับคนที่เอามาฝากนะคะ <laughs> สุดยอดมากๆเลยก๋วยเตี๋ยวนะคะถ้วยละยี่สิบค่ะเพื่อนๆยุคนี้สมัยนี้มีหรือเปล่าจ้า
ขายดีจ้า พี่น้องจ๋า
สุดยอดมากเลยน้ำซุปอร่อยจริงๆจ้ะ มาจ้ะเพื่อนๆลูกชิ้นหมูหมูชิ้นอีกนะคะยังมีกุ้งแห้งโรยอีกนะคะเพื่อนๆขอบคุณมากสำหรับคนที่เอามาฝากนะคะ
ต้องประจำ
อ่าน่ารักมากเลย พอดีเพื่อนก็จะไปเก็บเห็ดเขามาชวนนะคะ เพื่อนๆคนที่เอาก๋วยเตี๋ยวมาฝากกินก๋วยเตี๋ยวด้วยนะคะ อร่อยมากๆเลยจ้ะเพื่อนๆนะคะ
อร่อยมาก
ไม่มีแล้วจ้ะถ้วยละยี่สิบนะคะ โอเคเลย เปิดช่วงที่ว่าก๋วยเตี๋ยวจะรอบบ่าย มีที่ไหนถ้วยละยี่สิบจ้า โอ้ย เพื่อนๆจ๋าดูเพื่อนๆเนาะ
หลานสาว
หลานสาวนะคะ หลานสาวนะคะ
เป็นลูกค้าประจำละ
ไหลก็แวะไปเลยนะคะ เสาสูงนะคะ เพื่อนๆเนาะ
กำไรเท่าไหร่แค่นั้น
อ่า บ้านยายหมีเองนะคะ เพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากๆจ้านะคะ
แล้ว
ที่รับชมไม่ต้องใส่อะไรเยอะเลยนะคะ อร่อยมากๆเลยนะคะ
บางคนเขาก็ชอบเนาะเพื่อนเนาะ
เพื่อนๆจ๋า ยายหมีไม่ชอบปรุงด้วยนะคะ น้ำซุปนัวก็โอเคแล้วนะคะ
มากเลยอ่ะน้ำซุป
นี่นะคะ นะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวมีโอกาสหลังพอดีพอดีเลยนะคะ อร่อยจริงๆค่ะ น้ำซุปเขาสุดยอดเลย เตี๋ยวจะรอบบ่าย มีที่ไหนถ้วยละยี่สิบจ้า โอ้ย เพื่อนๆจ๋าดูขอบคุณมากสำหรับคนที่เอามาฝาก